ผักชี ได้แล้ว พ่อเราสิไปนาก่อนครับ ตักให้เรากินก่อน ต้นหอม ไปเอาจานมาไป
โอเคครับ
เยี่ยเยี่ย
ธรรมชาติของความหนาว
เบิ่งพ่อจะกินของพ่อพี่
เอ้ย
เดี๋ยวลาบแดงครับ
โดนจังเห็นกันพี่น้องเอ้ยจักว่ายากอีหยัง
สวัสดีทักทายพี่น้องยามเช้าครับ อาหารสิงโตมาอีกแล้ว หวนมาถึงเมนูอาหารสิงโตอีกแล้วพี่น้อง ได้เนื้อลาบมา โอ้เย็นอากาศเย็นครับช่วงนี้ อันนี้เนื้อต้ม มาจะกินเสือไปหาเสือเสือหมดเสือขาดตลาด
โอเค
ครับ เนื้อต้ม กับเนื้อลาบ ครับ ต้มเนื้อครับมื้อนี้ หม้อเดือดเราใส่ ตะไคร้ ใส่ข่าลงไปแล้วครับ ใบบักกูดลงไปแล้ว หม้อเดือดก็เอา เนื้อต้มเราลงครับบัดนี้ ควันไฟเข้าตาแล้วบัดนี้ อากาศหนาวสองมื้อนี้ครับมื้อวานก็บ่หนาวปานใด เพลียครับ ต้มไว้ให้เปื่อยบัดนี้จั่งค่อยมาปรุงครับบัดนี้ เครื่องในพวก เอ็นพวกหยังครับ อันนี้เป็นเนื้อต้ม สดร้อนๆหนาวๆนี่ จั่งสิคัก
หนาวเหรอ
หอมไปใส่ลาบก่อน
โอ้ คือดึงมาเบิดหลากเลย
ย้อนเอาย้อนเอา ผักชี ได้แล้ว
สี่
ปรุงรสครับพี่น้องเกลือครับชูรสครับ มานี่ ขมก่อนครับมานี่เพิ่มขม ดีขวดครับ ขมจังหน่อยนะ โอ้อากาศหนาวนั่งผิงไฟ กับต้มเนื้อร้อนๆเนาะพี่น้องครับ
แซ่บบ่เดี๋ยวนี้
มันสิหิวจ้ะ นัวแล้ว ได้กัน ให้มันเปื่อยจังหน่อยครับโซ่ไว้นี่นะครับโซ่แปลว่า ให้มันอยู่กับไฟไว้นี่ก่อนครับ ไก่ๆพี่น้องโอ้ย มันเปื่อยจังหน่อยกันครับผู้เฒ่าจังยำง่าย เนี่ย ต้มเนื้อต้มเครื่องในครับ โอ้ยหิวข้าวหิวข้าว คนลาบก่อนครับบัดนี้
แช่ขี้เพี้ยไว้แล้ว
คุณนายเราบ่กินเลียดครับก็เลยได้แยกเลียดออก ธรรมดาต้องแช่ขี้เพี้ยกับเลียดนำกันเลยครับ ยกที่หนึ่ง
พริกผงค่ะ ต่อไปก็ผงนัวค่ะ
ใส่หลายแซ่บ
ใส่น้อย
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
อิหยังอะพ่อ
ข้าวคั่วจ้า
ข้าวคั่ว
คั่วนี่ใส่หลายๆจังนะครับจั่งแข็ง
เฮ็ดแซ่บแซ่บเด้ออ้ายสิให้กินนำ
สูตรนี้ใส่บักนาวนะครับ
พ่อเอาน้ำกินได้บ่ เอาน้ำกินได้บ่
นิดๆครับพอได้กลิ่นหอมบักนาว เกลือ
แล้วก็คน
คนอิหยัง
แล้วก็ใส่อิหยัง
บี
เออ บีเนี่ย นี่คือคักแท้
น้ำปลานิดๆ
แล้วก็โคตรเลย ให้เข้ากันเลย
เอาว่ายัง
เอา
บ่แดกมันบ่ได้ใส่เลือด เจ้าของเขาบ่กินเลือด
มันบ่ถนัดไหมถ้ากินดิบอะ เว้าเรื่องกินเนื้อกินดิบอยู่ แต่ว่ากินเลือดนี่ คันให้กินดิบนี่ มันเป็นขิดขิด
เลือดพองจุตัวเนาะน้ำจั่งแซ่บ
<laughs> มักกินแบบดิบดิบแห้งแห้งจั่งซี้
พ่อเริ่มโตแล้วกินได้แม่นบ่ เอาครับถ้าเอ็มโตแล้วกินได้แม่นบ่
ได้ก็บ่กินก็ดีคือกันล่ะ
มันจั่งแซ่บ
มันเป็นอาหารดิบ
อาหารสิงโต
ฮะอาหารสิงโต
พยาธิ
อาหารสิงโต
เขาเรียกว่าอาหารสิงโต
อาหารสิงโตว่าซั่น เอากินได้แต่ต้มเนื้อ พริก ลุงไม่กล้ากินเลยพริก
นะ
ก็เยอะ
ขมตายเบาเรื่องไปเลย ครับมาเนี่ย
ใส่หอม
ลง
ไป
ใบมะกรูด ต้นหอม ไปเอาจานมาไป
โอเคครับ
เอาแบ่งให้เอาไว้ บ่กินเลือด สีสันคือลาบไปพี่น้อง ลาบกับก้อยมันเดียวกัน ชิมดูตากล้อง
กล่อง
ตาขึ้นตะกล่อง
หาซิมึงได้
เอาอุ้ยขึ้นตะกล่อง
อร่อยอยู่ อร่อยค่ะ
พอแล้วบ่
พอแล้ว
บ่เติมหยังเนาะ
พอ
หึ
พอแล้ว
นี่ของอุ้ย ของพ่อกับปู่เด้อบาดนี้ เติมเลือดก่อนพี่น้อง
พ่อกับปูปูก็สิลงนำติ แต่เอ็มเห็นในคลิปโทรศัพท์ยามว่าปูว่า พ่อเขียนว่าแนวมักเนาะ ทั้งหัวปู
ต้องคลุกคลิกจั่งซี้แหมมันจั่งคือลาบเนี่ย
นี่ของอานี่ของพ่อกับปู โอ้โห
อันไหนเป็นตาแซ่บกว่ากันเอ็ม
จัก
มันก็แล้วแต่คนมัก คนกิน
ลางคนเพิ่นรอยเลือดเพิ่นสอดช้อนซดเอาพู้นเดะ
ก็ว่าแซ่บ อืม อีพ่ออยู่บ้านแฮ่งอั่นเลือดลอยพู้นตั่ว
หั้นแหละจั่งซั้น
<laughs> กินซุมื้อก็ได้เพิ่นว่า
แต่ก็บ่ถนัดคือกันเดะคันเลือดหลายหลายเลือดพออุจุนี่พอ
ขลุกขลิกจั่งซี้บ่
ครับอันหนึ่งใส่เลือดอันหนึ่งบ่ใส่เลือด
อันใด
เรียบร้อยครับ พ่อเลาสิไปนาก่อนครับ ตักให้เลากินก่อน อ้ายเด็กน้อยก็หยุดเรียนปวด สมองขนาดเลยพี่น้องเอ้ย หยุดเรียนฮอดวันจันทร์พู้น
มันเป็นตาแซ่บแท้
ก็แซ่บแล้วเนาะพู้นน่ะต้มเนื้อ บ่รู้สูตรไผเฮ็ดแบบใดนะครับแต่ว่าที่บ้านกินแบบนี้ครับ ไปต้มมาแล้วก็มาปรุงแบบนี้ครับ ขมแล้วก็บีบบักนาวใส่คือเก่าเด้อครับ
ก็สูตรพ่อแซ่บนะครับ
ต้มยำเนื้อ
หอมโหยครับบัดนี้ นี่ แซ่บครับ เอ็มไปเอาจานมาจะตักลาบให้ปู่กิน
โอเค
ปู่สิกินก่อน ครับ พร้อมให้ปู่ เอิ้นปู่มากินข้าวไป
โอเคครับ ส
สวัสดีคร
วัสดีครับ
สวัสัดีจ้
บ
ท่านผู้ชม
าพี่น้อง
มากินข้าวนำกันครับบัดนี้เอาพี่ของเขา
สวัสดีเห็น
ครัวใหญ่พี่น้องครัวใหญ่
รถเรียน
จนสิเต็มเฟรมกล้องแล้วครับ เด็กน้อยก็อยากออกนำบ่มีแนวกินเด็กน้อยก็ได้เอาหยังอะ
ขอขา
เอาแม่
มื้อนี้มาพ้อกันตอนเช้าหนาวๆพี่น้อง
เอานี่ เดี๋ยวให้ย่ากินก่อนเด้อ
เป็น มื้อหนาวมื้อแรกเอ้ยหนาวเป็นตาหน่าย
เด็กน้อยต้องให้ ผู้ใหญ่กินก่อนจั่งถูก
เอาให้ย่ากินก่อน
แล้วก็พอแล้วก็
ปู่ไปนาแล้ว
กูกินก่อน
แล้วก็
นะครับพี่น้อง
หมู่
พ่อ
ลาบงัว
แล้วก็พ่อ
ลาบงัวพี่น้องเอ้ย
แล้วก็อาแล้วก็เอ็มแล้วก็โตเธอกินที่เหรอ
มาจ้ามากินนำกันแซ่บๆ
จ้อยเอาหยังจ้อยเอาแตงติ
บักแดง
ก็กินแตง
เอา
ลาบเนื้อต้มเนื้อ
เขามองบ่เห็นเหรอ
มองเห็นแล้วมันสูง พ่อก็ว่าสิบ่กินกินไปแล้วรอบนึงแล้วบ่แม่นติ
นั่งแบบนี้ก็ได้
นั่งซ้อนกัน
มึงสิซดให้เอา
คันนั่งห่างมันก็ออกกล้อง มันแม่นมันหนาว ปัญญากับหนาวมันโลก
อืม
เยี่ยวเยี่ยว
ธรรมชาติของความหนาว
เบิ่งพ่อสิกินของพ่อพี่
เอ้ย
พี่น้องลาบแดงครับ
โดนจังเห็นกันพี่น้องเอ้ยจักว่ายากอีหยัง
พ่อ
ครับ
ช่วงนี้บ่าวหนองบัวก็บ่มีแนวสิลง
อันนี้เพชรบ่
สวนก็บ่ทันได้เป็นอันเป็น
เผ็ดครับเผ็ด
เฮ็บครับเอาอีกครับ
ชิ้นอยู่
อืม มันอยู่ไกล พ่อป้อนนวด แซ่บบ่
ครับ
อากาศหนาวครับ เป็นไข้เป็นขี้มูกกันเบิดเฮียนแล้วครับ กึดกาดกึดกาดอยู่แต่ละคน พี่น้อง
ถ้าเนื้อเนี่ยมันหยาบมากเลย
อืม
หยาบ
จั่งซั้นล่ะ
หยาบอะไรกลืนเลย
เลียๆลืดโลด อิ่ม
ถ้าอันใดมันหยาบมันก็จะกลืนเลย
ไอ้นั่นก็ขี้มูก
โอ้ย
เอ็ม
นะครับ
อืม
นะครับ
เอาไหนมันจั่งสิบ่หยาบหึ
เอาไหนก็ได้ ว่าแต่มันกินได้อะ
อ่าเอ็มก็หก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 
เอา
เออเอ็มก็หกหมด
ก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ไกลถึงบ่
โอ้ย จักหน่อยอิ่มพู้นล่ะจั่งค่อยสิกินถนัดพี่น้อง กินข้าวแล้วเดะนี่รอบนึงแล้วครับ ว่าเข้ากล้องเลยอยากเข้ากล้องนำ
กินแล้วก็กวนคือเก่า แซ่บบ่เอ็ม
ครับครับ
แซ่บครับ
สามคนสามอย่างครับพี่น้อง ผู้นี้บ่กินเลือด ผู้นี้กินเลือดผู้นี้บ่กินดิบ
ได้
จอยบ่กินเผ็ดเอาบักแตงเนี่ย
อ่าอิ่ม
เอา
กินข้าวเดินใหม่ๆนั่นแหละ
หืม
ยาโลกับเขามือตกโล
อืม หยุดเรียนฮอดวันจันทร์พะนะพี่น้อง
บ้า
หยุดเรียนพอวันเสาร์
วันจันทร์มันเป็นวันอิหยังก่อเรียม
กินมัด
มันคิดมาก
เฮ้
มา
นั่งต้นคิดบ้าน
คิดมัดก็สิหยุดอีก
เฮ้ยเย่
วันนี้ก็ปีใหม่เลยบัดนี้
ได้ตะคอดาบ้าแกของ
จักหน่อยก็หยุดปีใหม่
ปีใหม่หยุดจักมื้อ้
ขวัญแล ว
นครไม่แจกของขวัญ
นั่นแต่ควาดว่าแจกของขวัญ
พ่อนี่เดี๋ยวสิใส่ชุดแดงมาแจกของขวัญ
<laughs>
แซ่บบ่ ฝีมือพ่อ
จับครับ
เป็นแต่เปิดร้านขายลาบเลยบ่
ท่านตัวคอยดูเบี้ยหิมะ
ได้
ทำจากพัดจังได๋ก่อ
เมี่ยงหิมะไปห้างนี่
เมื่อมาก็อยู่ครัวโลกดีกว่า
บ่มันได้แลกเปลี่ยนของขวัญกัน แม่นบ่ หึ
แม่นเนาะปีใหม่
เขาก็
ท่านตัวคอยดูเมี่ยงหิมะ
เขาก็ต้องเขียนเลขที่ แล้วให้พุ่มเอา
จับของขวัญกันบ่
ให้มันม่วนให้จับของขวัญกัน
แล้วก็จะเอาเชือก
จับได้คนเลขที่เท่าใดก็สิได้
ให้กวางอยู่ข้างหน้า
ของคนนั้น
บ่
ข้างหน้าเยี่ยนมาข้างหน้า
โอ้
มาจานน้ำแข็งแล้วก็เอาเชือกมามัด
อยู่ไกลโพดพี่น้อง ว่าขนาด
แล้ว
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
เอาน้ำมานำมักน้ำ
ผักกะหลายผักพี่น้อง
แล้วเขาเอาน้ำมานำด้วย
ผักเม็ก ผักเม็กโหระพา แตง ผักชีลาว
หลายแนวแต่
เขือ
กินหลายๆใหญ่มากอย่าขี้คร้าน ดูมันเคบ่
ตัดอ้อยน้ำปู
โอเคบ่
บ่
ผ่าน
ดูมันมีตัดอ้อยซั่นน่ะ
โอ้ตอน ถ้าบ่เอาเว้ยนั่งนิ่งค่ะ ต้มตักมาข้าวเดียวเย็นนะ
เป็นไข้เนาะ
ต้มมันต้องกินร้อนๆ
ครับ
มันจะแซ่บ
เด็กเดียว
จะกินจนกว่าพอจะอิ่ม
โน้ เลิศกินได้ กินเก่งเนาะ ท้าวจ้อยคือบ่กิน ท้าวจ้อยอมเขาอย่างเดียว เมื่อเช้าก็ฝากไปหน้าให้เราไปอยากกินข้าวร่วมกับเมีย
เว้าบาปเลาหลาย
<laughs>
<laughs> บ่สิทั้งสองอย่างติ
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันบ่ได้พี่น้อง
ยามมื้อเช้าแต่ละมื้อต้องกินข้าวคนละเทื่อ ผัวกับเมียกินคนละเทื่อ
อืม
อันนี้
ตุ้มกับแน่แต่ยามมื้อแลง
รสชาติเป็นไง
เราก็ฟ้าวไปของเรางานของเราคือว่านั่นล่ะ
ชิมมึงดู บ่ใส่เลือด
ครับ เขามาแล้ว เขาเนี่ยก็เลย
เอาทำมันล่ะ เอานี่น้ำมันสิย่อย
สิแซ่บปานใด
ต้องอยากลงรถ
ฤดูการตัดอ้อยครับช่วงนี้ ผู้ใดก็เล็งใส่อ้อย
เลยสิออก
อ้อยก็เป็นราคาให้
มันเพิ่นเผาอ้อยมา
พัดปลูกอ้อยมาหัวมีหัวก็มีปีนี้แหละพี่น้อง
ยังแรง
แพงให้แพงขาด
เลยฮะ
ตันละ1,500 1,600แล้ว
1,700แล้วมัน 1,500
ปานนั้นเราติ มีโอกาสสิ2,000อยู่เด้เห็นว่าจั่งซั้น
1,700หลายล้านแล้ว
แพงบ่ถูกก็ขายให้เขาเจ้าเบิดแล้วล่ะ
อือฮึ
ใครจะแขนยาวอยู่
อ่ะอุ้ยคำขึ้นหน่อยนะ
อืมอากินส่ำนี้ล่ะ
คำขึ้นหน่อยกลับขึ้นหลายเลย
แม่นอากินโป่ม <chuckles>
คำคือยัง
ทำเขาสะใภ้ใหม่
จุบกิน
<laughs> มา
คำคือยัง
บ่ถนัด
เออเออเขาเรียกว่าหยังวะ
บ่ขนาด ไก่บดดีแม่
ไก่พวด
อาโป่มกับ อา
คันเอา ผักไปทางพุ่น พี่น้องก็บ่เห็นแนวกินแล้วนะ
อืม ราคาพอ
เอ้า พากันกินข้าวเที่ยงไหม
รถเขาเจ้าไป รัดอ้อยบึ้มๆแล้ว3 โมงเช้า
ฮะ
3 โมงเช้า9 นาฬิกา แม่นบ่เอ็ม
ครับ
บัดนี้ คิวผมแล้วบัดนี้หลังจากทุกคนอิ่มหมดแล้ว บ่ถนัดปานใดครับเมื่อกี้อยู่ไกล เปลี่ยนทางใหม่แล้วบัดนี้ แดงใหญ่ๆบาดนะ ผักสดๆปลอดสารพิษจากสวนครับ ผักชีลาวบ้านเรา หน้าหนาวปลูกผักงามจ้ะพี่น้อง ม่วงกรอบ ต้มตักมากินข้าวเดียวไข้ขึ้นแล้ว อากาศมันเย็นครับ ลาบขมต้มแซ่บเพิ่นว่า ใส่กับแจ่วขม ตากล้องอิ่มแล้วคืออื่นน้ำลายนำ
แซ่บบ่ฝีมือเจ้าของ
เฮ้ย มันก็คักอยู่ ไปกินร้านทางเทื่อบ่ถูกปากเรา เราว่าบ่แซ่บดอก ลมวีวี
หนาว
อยากกินจี้ข้าวจี่เนาะ
อืม
ทาไข่ ม่วงพร้อมเป็นดอกกำลังแตกยอดใหม่ ไปพี่น้องคำสั่งลาครับ ไปแล้ว ยิ้มเหมือนกันบ้านลงบ่ เมื่อกี้เคี่ยง เคี่ยงหน่อยๆ เอาไหมพี่น้อง หอมหอม อ่อนนิ่ม ผ่อนมาคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีสวัสดีครับ แซ่บเด้อบอกให้ เปิดร้านขายลาบบ้าง ให้ซุ่มรถ10 ล้อแกะไว้นี่ไหม
ได้เบิด จัดติล่ะ เดี๋ยวสิเป็นมือขวาให้ <laughs>
ของขายตำหุ่งไก่ย่างตัว
อืม
ดีป่ะ
ดีแหล้วเนาะ ว่าแต่ได้เงิน มันเบิดซุอย่าง